ต่อไปเราจะมาดูกันว่าสมบัติที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้เนี้ยมีประโยชน์ให้เราคิดเลขง่ายขึ้นยังไงกันบ้างเนาะในระบบจำนวนเต็มของเรา มาตัวอย่างแรกจงหาผลคูณของลบเจ็ดคูณลบห้าคูณลบสี่ปกติแล้วเวลาเราคูณเลขอะเราก็จะคูณทีละสองตัวถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้สมบัติอะไร การจัดกลุ่มเนาะ ซึ่งเราจะจัดกลุ่มยังไงก็ได้ถูกปะ ถ้าพี่จัดกลุ่มสองตัวแรกก่อน เขียนยังไงออกมาเป็นลบเจ็ดคูณกับลบห้าก่อนถูกไหมแล้วค่อยคูณกับลบสี่จะได้อะไร ได้เป็น เจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้าลบคูณลบกลายเป็นบวกแล้วคูณกับลบสี่อีกทีหนึ่ง ลบคูณบวกก็เป็นลบสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ สามสิบสองเป็นลบหนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้จริงปะแล้วถ้าพี่จัดแบบนี้ล่ะ เอาลบห้ากับลบสี่มาเจอกันก่อน ในวงเล็บคูณกันได้เท่าไหร่ ลบคูณลบเป็นบวกห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ลบคูณบวกเป็นลบเจ็ดคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบได้ค่าเท่ากันเนาะแสดงว่ามันจัดกลุ่มได้โอเคไหมการคูณทีนี้เราเราเราจะช่วยอะไรได้ล่ะถ้าเรารู้ว่ามันมีสมบัตินี้ถ้าเป็นพี่ก็คือพี่จะเลือกว่าพี่จะคูณอะไรก่อนเพราะห้าคูณสี่เนี่ยมันได้เลขกลมๆจริงไหมมันเป็นห้า สี่ ยี่สิบซึ่งเวลาเราคูณเลขกลมๆแบบเนี้ยเลขจำนวนเต็มแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบถ้ามีศูนย์อยู่เราก็เติมศูนย์ข้างหลังเฉยๆถูกปะแล้วก็เอาสองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่เห็นปะมันน่าจะง่ายกว่าเนาะเป็นอีกเทคนิคในการคิดเลขเนาะ ต่อมาดูตัวอย่างที่สองจงหาผลลัพธ์ของ แปด เอ็ม บวก ห้า เอ็ม เมื่อ m แทนจำนวนเต็มใดๆ แปด เอ็ม บวก ห้า เอ็ม มีอะไรเหมือนกันเนี่ยแปดคูณกับ m อยู่ห้าก็คูณกับ m อยู่เพราะฉะนั้นพี่จะใช้สมบัติ การแจกแจงก็คือพี่จะให้ m ออกมาอยู่ข้างนอก แบบนี้ได้ไหมหมายความว่าถ้าเราคูณกระจายเข้าไปแจกแจงเข้าไปจะได้เท่าเดิมจริงปะเป็น แปด เอ็ม บวก ห้า เอ็ม เพราะฉะนั้นอย่างนี้ง่ายแล้วเราเห็นอย่างนี้ก็เอาตัวเลขในวงเล็บมาบวกกันเลยเนาะแปดบวกห้าเป็นสิบสามคูณกับ m ได้คำตอบแล้วข้อนี้เราใช้สมบัติการแจกแจงโอเคไหม หรือถ้าเราเรียกย้อนกลับเนี่ยก็คือเป็นการดึงตัวร่วมออกมานั่นเองโอเคปะสังเกตดีๆนะ ต่อมาตัวอย่างที่สามจงหาผลคูณของลบ สี่ เอ คูณกับ สาม บี ข้อนี้เราจะใช้ทั้งการสลับที่แล้วก็จัดกลุ่มเพราะอะไรเราน่าจะเอาตัวเลขมาเจอกับตัวเลขเนาะเราจะได้คูณกันง่ายๆแล้วก็ตัวแปรก็ติดเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่จะแยกจับกลุ่มใหม่เป็นลบสี่คูณกับสามแล้วก็เอา a คูณกับ b ทันไหมเราทั้งจัดกลุ่ม แล้วก็อะไรอีก สลับที่ทำหมดเลยใช้ได้หมดเลยสำหรับการคูณแล้วก็คูณกันปกติเลยลบสี่คูณสามเป็นลบสิบสองคูณกับ a แล้วก็ b โอเคไหมแค่นี้เองเนาะ ต่อมาตัวอย่างที่สี่เราจะใช้อะไรดีเนี่ย คูณเลขเยอะๆแบบนี้เราเหนื่อยใช่ไหมต้องมานั่งตั้งแล้วเก้า เก้า แปดคูณสามสิบสองแล้วก็เดี๋ยวคูณออกมา ยาวสองบรรทัดแล้วก็มาบวกกันอีกถูกปะจำได้ปะ ซึ่งแบบนี้ก็จะนานแต่ว่าสำหรับสมบัติที่เราเรียนมาสามารถช่วยได้ช่วยได้ยังไงหรอเก้าร้อยเก้าสิบแปดพี่เขียนเป็นแบบนี้ได้ไหม ได้เท่ากันไหม หนึ่งพัน ลบสองเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบแปดปะเท่าใช่ปะเพราะฉะนั้นก็ค่าเท่าเดิมจริงไหมคูณอยู่กับสามสิบสองเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพี่จะเอาสามสิบสองเนี่ยแจกแจงเข้าไปข้างในแจกแจงแล้วได้อะไรบ้างเป็น หนึ่งพัน คูณ สามสิบสอง ได้หนึ่งวงเล็บแล้วเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลบ ลบอยู่กับอะไร สองคูณกับ สามสิบสองโอเคปะ แต่ทีนี้การลบกันน่ะก็ยากใช่ไหมเราน่าจะทำเป็นบวกเพราะฉะนั้นพี่จะเอาเครื่องหมายลบใส่เข้าไปแล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นบวกแทนก็เป็นจำนวนตรงข้ามของลบสองก็เป็น จำนวนตรงข้ามของสองก็คือลบสองโอเคปะวิธีเขียนแบบนี้ยังจำได้อยู่เนาะ แบบนี้จะทำให้เราคิดเลขขึ้นคิดเลขง่ายขึ้นยังไง สามสิบสองคูณกับ หนึ่งพัน ก็เป็นสามสิบสองเติมศูนย์ สามตัวบวกกับ บวกกับเท่าไหร่ลบหกสิบสี่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเอามารวมกันเป็น สามพันหนึ่งร้อย สามพัน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกโอเคไล่หน่วยดีๆไล่หลักดีๆดูซิถ้าเรามาคูณแบบปกติจะได้ค่าเท่ากันไหมสอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปดทดหนึ่งเป็นสิบเก้า สอง เก้า สิบแปดทดหนึ่งเป็นสิบเก้า สาม แปด ยี่สิบสี่ทดสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าทดสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าบวกกันหก สาม สิบแปดเป็นสิบเก้าทดอีกหนึ่งแล้วก็เป็นสามเท่ากันไหมเท่ากันเลยแต่อันไหนน่าจะง่ายกว่า เอามาลบกันทีหลังบวกกันทีหลังอย่างนี้ง่ายกว่าไหมเวลาคูณจะได้คูณแค่สามสิบสองคูณกับ หนึ่งพัน แล้วก็สองคูณกับหก สองคูณกับสามสิบสองแค่นั้นเองเนาะมันก็จะดูง่ายขึ้นเห็นไหมเพียงใช้สมบัติที่เราเรียนไปเมื่อกี้แล้วก็สังเกตเพิ่มเติมนิดนึงโอเคเนาะตัวอย่างที่ห้าแม่ค้าติดราคาขายส้มไว้กิโลกรัมละสี่สิบบาทนิดเลือกซื้อส้มจำนวนหนึ่งชั่งได้สามกิโลกรัมกับแปดขีด แม่ค้าคิดเงินค่าส้มให้นิดอย่างรวดเร็วมากอยากทราบว่าแม่ค้ามีวิธีคิดอย่างไรบ้างแล้วก็คิดค่าส้มเป็นเงินเท่าไหร่ เราต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีดนะ หนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีด แล้วหนึ่งกิโลกรัมนี่ราคาเท่าไหร่สี่สิบบาท หาได้ไหมว่าหนึ่งขีดราคากี่บาท ราคาสี่บาท รู้แบบนี้แล้วมาดูซิเรามีวิธีคิดแบบไหนบ้างที่จะทำให้เราได้คิดเลขเร็วถูกปะ มาดูกันเลยแบบแรกคือ เอาแบบแรกก่อนเนาะปิดแบบอื่นไว้ แบบแรกก็คือคิดตรงๆเลย ก็เอาสามกิโลกรัมบวกกับแปดขีดถูกปะเมื่อกี้เราได้ข้อมูลมาว่าอะไรนะ กิโลกรัมละสี่สิบบาทถูกไหม แล้วก็ขีดละสี่บาท งั้นลองมาดูสิสามกิโลกรัมจะเป็นกี่บาท ก็เอาสามคูณ สี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแปดขีดล่ะ ก็เอาแปดคูณสี่ได้สามสิบสองบาท เพราะฉะนั้นสามกิโลกรัมแปดขีด รวมเป็นเงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท โอเคไหม แค่นี้เอง ต่อมาแบบที่สอง พี่จะคิดจากสี่กิโลกรัม สี่กิโลกรัมเป็นเงินเท่าไหร่สี่คูณสี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วสองขีดราคาเท่าไหร่ ทำไมถึงคิดสองขีด สองขีดราคาแปดบาท ถ้าเราเอาสี่กิโลกรัมตั้ง ลบออกสองขีดก็ได้สามกิโลกรัมแปดขีดเหมือนกันไหม ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเหมือนกัน เห็นป้าเรามีวิธีคิดหลายแบบ มาดูวิธีสุดท้าย พี่จะแบ่งเป็นสามท่อนเลย เป็นสามกิโลกรัมรวมกับอีกครึ่ง แล้วก็รวมอีกสามขีด เป็นสามกิโลกรัมแปดขีดเหมือนกันปะเป็น เพราะฉะนั้นก็คิดได้เลยสามคูณสี่สิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ครึ่งกิโลล่ะ ครึ่งกิโลก็คือหนึ่งส่วนสองคูณสี่สิบเท่ากับยี่สิบบาท สามขีดล่ะ เก้าสามคูณสี่เท่ากับสิบสองบาท รวมกันเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคิดวิธีไหนก็ได้ โอเคปะเลือกวิธีที่เร็วที่สุดสำหรับเรา แล้วก็น้องๆหลายคนอาจจะมีวิธีคิดอื่นๆ สามารถบอกลงมาใต้คลิปได้เลยเนาะ ใครมีวิธีคิดดีๆแบบอื่นเนี่ยเสนอกันมาได้เลยโอเคปะโจทย์ข้อนึงเนี่ย โจทย์เลขเนี่ยน้องๆสามารถคิดได้หลายอย่าง โดยที่ถ้ามันไม่หลุดเงื่อนไขหรือว่ายังถูกตามหลักคณิตศาสตร์อยู่ ก็สามารถคิดได้เลย ขอเพียงให้น้องๆเนี่ยฝึกคิดบ่อยๆเนาะ เราก็จะได้วิธีคิดที่ง่ายขึ้นเร็วขึ้นไปอีก ในครั้งถัดๆไปที่เราทำโจทย์ โอเคไหม ฝึกเรื่อยๆเนาะ
กินแท่งนี้นะกัน โห สอนต่อก็ได้